ถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิธี คือผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายธนาคมจง
หัว ทรงมีพระราชดำริที่จะคิดค้น วิจัย หาเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อจารึกไว้เป็นวันของปวงชนชาวไทย ที่จะได้ร่วมกันแสดงความจงรัก
ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ มีจิตปลื้มเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เนื่องด้วยเมื่อวันที่ที่ประสบภัยแล้ง และเป็นองค์ประกอบในการยกระดับคุณภาพชีวิต บำบัดทุกข์บำรุงสุขหลวง อันก่อเกิดประโยชน์ คุณูปการอเนกอนันต์
Nakronsawan Provice ยี่สิบเจ็ด มหาวิทยาลัย